สวัสดีค่ะ ชาวเมถุนทุกท่านเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวราศีเมถุน ระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ทีนี้ใครก็ตามที่เข้ามารับชมนี้ เอ่อ คลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวสองราศีเมถุนนะคะ หรือเป็นชาวราศีเมถุนเองก็ดีนะ ช่องเราค่ะจะอิงจะ จัดลำดับวันที่เกิดนะคะ ตาม เอ่อ ชาร์ตของ โหราศาสตร์ไทยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชินกับการดูตามศาสตร์ตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ ก็ ก็ ก็อยากให้เป็นตามโหราศาสตร์ไทยนะ เพราะว่า ทางเราอ่ะ เป็น <laughs> เป็นสายมูที่แบบมาทางแบบมูจ๋าๆจริงๆเลยค่ะ แล้วมีเครื่องราง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โบเชื่อว่าพลังงานจะดึงดูดคนที่มีศรัทธาเหมือนกัน มีศรัทธาเดียวกัน มีความเชื่อเดียวกันนะคะ มารับชมคลิปนะ ก็ขอให้บุญสัมพันธ์ทำงานแล้วกันนะคะ ชาวราศีเมถุนนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะ ถึง สิบห้า กรกฎาคม ก็เข้ามารับชมคลิปนี้ รับฟังคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ แต่อย่างที่โบบอกว่าถ้าเป็นลัคนาราศีตามศาสตร์ตะวันตกก็ ก็ฟังได้นะคะนะ ก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็ดูตาม energy ของ ของหน้าไพ่แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นพลังงานด้านดีแล้วคุณรับมันยังไงมันก็เกิดผลดีกับตัวคุณ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่เนาะ แล้วก็ย้ำนิดนึงว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกคลิก เอ๊ะ ใช่ อือ เออ ตามนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อยากรับชมต่อรับฟังต่อหรืออยากรู้นะคะ ว่าจะต้องเป็นยังไงต่อไปอะไรต่อไป ถ้าเกิดว่าในคลิปไม่ได้บอกก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างเลยนะ ทีนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะแบ่งเป็นสาม part นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ part แรกจะเป็น part ของคนโสดค่ะ part ต่อไปก็จะเป็น part ของคนที่เป็นคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ part สุดท้ายจะเป็น part ของคนที่มีความรักนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นนะคะ ที่การดูภาพรวมนะคะ ดวงภาพรวมของคุณในช่วงนี้ก่อนนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไร อืม โอเค ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้นะคะ ด้วยหน้าไพ่ออกมาค่อนข้างบอกว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ มีโอกาสได้รับเงินรับทองเนาะจากการที่ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขอมูนะ ไปขอนะคะ ขอให้มีโชคทางด้านการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ย ขอให้การลงทุนได้ผลกำไรที่ดี ขอให้การลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงทายใดๆ ได้รับโชคลาภกลับมาอะไรแบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้พรคุณแล้วนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ และที่สำคัญเลยช่วงนี้คุณเป็น energy ของคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรักและชื่นชอบ แล้วก็คลั่งไคล้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมากๆเลยนะ เหมือนช่วงนี้ดวงเราดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองอะค่ะ รู้สึกช่วงนี้เราหาเงินเก่งเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าพลังงานในชีวิตเราอะค่ะ ค่อนข้างดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอสมควร เพราะฉะนั้นช่วง สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใดๆนะคะ ก็ เอ่อขออวยพรให้ทุกคนได้สิ่งที่ดีๆ ตอบรับกลับมาแล้วกันนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ขอ เพิ่มเติมนิดนึง อย่าไปบนบานศาลกล่าวนะคะ ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวใดๆทั้งสิ้น ขอก็คือขอ แล้วก็ใช้วิธีการอธิษฐานจิตถึงท่านเอานะคะนะ อย่าไปติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะ ไปกันต่อเลยค่ะนะ เรื่องราวความรักของคนที่เกิดในราศีมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบเก้า กรกฎาคมนะ หรือคนที่จะนับตามศาสตร์ตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็ฟังได้ อ่ะ เริ่มต้นที่คุณโสดนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรคะช่วงนี้ ใบที่สองค่ะ ว้าว โอ้โห คนโสดชาวราศีมิถุนนะ ชาวราศีมิถุน คนโสดช่วงนี้เป็นยังไง ขออนุญาตปิดไพ่ใบนี้นิดนึงเนาะ ขออนุญาตปิดไพ่หน่อย นะ มิถุนช่วงนี้เป็นยังไงคะ คนโสด คนโสดมิถุนเป็นยังไงคะ โอเค คนโสดชาวราศีมิถุนในช่วงระยะนี้นะคะ ตัวเราเองรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะ เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ อะไรที่รู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจหรือทำให้ เป็นทุกข์อะ เป็นทุกข์เป็นร้อนใดๆก็ตามคุณจะเอาตัวเองออกมาจากจุดๆนั้นทันที นะ พยายามข่มใจค่ะ คุณเห็นไหมว่าไพ่พระกับไพ่เดอะเดวิลขึ้นตรงกันเลย เหมือนตอนเนี้ย เหมือนคุณเองอะค่ะ กำลังตกหลุม จะเรียกว่ารักไหมอะ จังหวะตกหลุมรักอะไรเงี้ยเหรอ อะไร อะไรเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ เหมือนอยู่ในห้วงภวังค์ของความรักโลภโกรธหลงอยู่นะ ตอนนี้เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่า ควรไม่ควร ควรไม่ควร ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ บอกเลยนะ หน้าไพ่ขึ้น The Judgment คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ คนที่คุณกำลังเล็งๆไว้อยู่ นะ ดูเขาให้ดีๆ ไพ่บอกมาแบบนี้ว่าดูให้ดีๆ คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีมังกร กุม มิถุน ตุม <laughs> ตุล มังกร กุม มิถุน ตุลนะคะ หนักๆเลยไปที่มังกรแล้วก็ราศี ตุล มีความเป็นราศีเมษด้วยนะ อ่า ทีเนี้ยไพ่จะค่อนข้างที่จะออกแนวแบบอารมณ์ของคุณเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เหมาะกับการมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ เพราะเป็นช่วงที่อ่อนไหวมาก เป็นช่วงที่อ่อนไหวมาก เป็นช่วงที่กำลังต้องการคนเข้ามาเติมเต็ม แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวเองสามารถเติมเต็มคนอื่นได้ดีมากๆด้วย เพราะคุณได้ไพ่เดอะสตาร์ นะ ทีเนี้ยด้วยหน้าไพ่ของชาวราศีเมถุนขึ้นแบบนี้ เขาก็แอบบอกนะว่า คุณเป็นนักเติมเต็มนัก healer ที่ดี ก็จะดึงดูดคนนู้นคนนี้เข้ามาซึ่ง ใครบ้างก็ไม่รู้ แล้วคนที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ย โอ้โห top top ทั้งนั้น top form ทั้งนั้น อันตราย <laughs> อันตราย ก็ระวังตัวเองจะเข้าไปสู่ห่วง แล้วก็ภวังค์แห่งความรักโลภโกรธหลง กิเลสและตัณหาใดๆแล้วก็ ระวังจะไปเจอคนที่เขามีแบบเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นคนที่ keep look มาก คือไพ่ The Judgment ขึ้นไพ่ไพ่พระขึ้นไพ่ <laughs> ไพ่ The Devil ขึ้นอะ มันไม่ธรรมดาแล้ว บอกได้แค่นี้ นะ หยุดมองโลกในแง่ดี แล้วเอาตัวเองเป็นหลักนะคะ คนโสดค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ เออ ราศีเมถุนค่ะ อ่ะ ไปต่อเลยนะคะ เมื่อกี้อ่านไพ่ราศีกุมเนาะ ติดราศีกุมมาเฉยเลย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะ อ่ะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ไปกันต่อที่สถานะของคนที่ คนคุยไม่ชัดเจน คนคุยไม่ชัดเจน ไหน เมื่อกี้ตรงกับใครบ้าง คอมเมนต์ขึ้นมาบอกเลยนะคะ นะ ต่อไปนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมถุนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครต้องการดูเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ บี โอ จุดสองสามหนึ่งเจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ มาดูว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม มาดูว่าคุณกับเขาจะสามารถไปต่อได้กันไหม หรือคุณกับเขาเป็นคู่กันในลักษณะไหน เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะสั้นหรือระยะยาวลองมาเช็คดวงกันนะคะ นะ คนคุยเป็นยังไง คนคุย ว้าว คนคุยไพ่ขึ้นสวยนะ โอ้โห คือเห็นไพ่แล้วนึกถึงอะไรรู้ไหม ไพ่ไม้เท้าเปิดไม้เท้าปิดไม้เท้า โอ้ ไพ่เจ็ดถ้วย ว้าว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  อืม ไพ่พระขึ้นแล้วหนึ่ง โอ้โห ไพ่เดอะมูนขึ้น ฮ่า มีคนคิดถึงคุณนะ เนี่ยคือเห็นไพ่แว็บแรกนึกถึงเพลงอะไรขึ้นมารู้ไหม ฮะคนคุยไม่ชัดเจน รู้ไหมว่าแว็บแรกนึกถึงอะไรรู้ไหมแล้วเนี่ยตอนนี้ตอนที่เปิดไพ่ให้กับทุกคนนะคะชาวราศีเมถุนอยู่อ่ะคือฝนตกแล้วแบบว่าได้ feel แบบ energy ของคนแบบ คิดถึงกันนะเออนึกถึงเพลงอะไรนะ ถ้าหากว่าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าคิดถึงและถ้าเธอฟังอยู่อยากให้รู้ว่าฉันรอเนี่ยมันขึ้นแบบ moment นี้เลยนะ อ๋อ มันเหมือนจะมีสิ่งที่เรียกว่า ความคิดถึงอะค่ะห้วงของห้วงภวังค์ของความคิดถึงอะค่ะอยู่ในโหมดของคนคนคุยคนไม่ชัดเจนของชาวราศีเมถุนนะ คือคุณอะเหมือนเป็นความรักระยะไกลไหม เหมือนคุณไปดิวกับคนที่เขาแบบโห perfect มากอะ หล่อสวยหน้าที่การงานดีดูดีแล้วก็ คือโปรไฟล์ดีอะแล้วเขามี choice มีตัวเลือกแล้วคุณแบบไม่กล้าสู้ไม่อยากสู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหนื่อยจังเลยพอแบบตัดภาพมาที่ตัวเองแล้วเห็นตัวเองแบบ โหเราแบบเราชีวิตเรายังมีปัญหาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมิถุนนะเรามีความรู้สึกว่าเออตอนนี้เรายังมีปัญหาอยู่เลยหรือว่าเรายังแบบเออเรายังมีไม่พอเรามีไม่เท่าเขาเราเขาไม่เลือกเราหรอกเขาไม่ชอบเราหรอกเออคุยก็คงได้คุยไปอยู่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยคือได้แค่คิดถึงก็ดีใจแล้วแค่เขาแบบเอ่อทักมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วเป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่าหรือเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโมเมนต์ของคุณนะคะชาวมิถุนนะแต่ว่า เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะสำหรับตัวคุณนะคะซึ่งโบมองว่าถ้าสมมุติว่าคุณคือหนึ่งในตัวเลือกอะคุณคือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ มันไม่ผิดหรอกที่เขาจะเปิดตัวเลือกเพราะตัวคุณเองก็ เท่าที่ดูนะคะคุณก็ยังรอปาฏิหาริย์เผื่อแบบมีคนอื่นเข้ามาคุณก็เปิดใจเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณไม่เปิดใจแต่แค่ถามว่านะตอนนี้สำหรับคนคุยหรือคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจนตอนนี้มันจะสามารถชัดเจนได้ไหมโบก็มองว่ายังไม่สามารถชัดเจนได้ในณขณะนี้นะคะช่วงวันที่สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมโบก็ยังมองว่าต่างคนต่างคิดถึงกันต่างคนต่างมีความที่รู้สึกที่ดีๆให้แก่กันและที่สำคัญเลยคุณนะคะอาจจะเป็นช้อยที่ดีที่สุดของเขาก็ได้นะแล้วตัวคุณเองก็เหมือนจะอนุญาตให้ตัวเองได้มีโอกาสเปิดช้อยได้เหมือนกันเหมือนศีลเสมอกันบุญเสมอกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดปล่อยให้มันเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะเหมือนคุณจะคิดอะไรประมาณนี้คุณไปดูดวงมาด้วยนะไม่เขาก็คุณไปดูดวงมาด้วยนะทีนี้ energy ของคนที่คุณคิดถึงอยู่อะค่ะอาจจะเป็นคนที่เกิดในโบโบเห็นความคนที่เกิดในราศี กัน เมษนะคะ ราศีกัน ราศีเมษ ราศีพฤษภ มังกร นะ มีน กรกฎ พิจิก เมษ สิงห์ ธนู เมษ สิงห์ ธนู พฤษภ กัน มังกร มีน กรกฎ พิจิก เนี่ย เห็นในราศีสามธาตุเนี่ยนะคะ อยู่ที่หน้าไพ่เหมือนคุณกำลังดิวกับราศีดังกล่าวที่ที่โบพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ยังไงก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนเราไปต่อกันที่คนที่มีคู่กันเนาะ คนมีคู่ คนรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนนะ ก็ถ้าถ้าเรียกว่าคนรักหรือคนมีคู่ก็คือคุณสองคนต้องเป็นแฟนกันแล้วนะ ต้องตกลงปรงใจเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่าหกเดือน หกเดือนขึ้นไปเนาะ ก็ก็เรียกว่าเป็นคู่กันเนาะ เป็นคนมีคู่เนาะ เป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ขออนุญาตดูไพ่นิดนึงนะคะ เปิดไพ่ให้พวกคุณนิดนึงนะ คนมีคู่นะ โอเค มีคนลังเลเหรอ อืม เปิดช้อย แล้วยังไง อือหือ ความรักของคุณเป็นไงคะ ชาวราศีมิถุน คนมีคู่ค่ะ อือหือ เหมือนใครคนใดคนหนึ่งค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องคิดแล้วก็กังวลเนาะ อ่ะ ไม่อยาก dead air เลยแต่เห็นหน้าไพ่แล้วแอบแบบ แอบแบบจุกๆข้างในนิดนึง <laughs> อ่ะ หน้าไพ่บอกว่าคนที่มีคู่หรือคนที่เป็นคู่รักกันนะคะของคนที่เกิดในราศีมิถุนในช่วงระยะนี้นะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะอารมณ์มันไม่มั่นคงอ่ะ มันรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นอารมณ์ของคนแบบนิสัยเด็กๆช่วงเนี้ย ขี้งอนขี้น้อยใจ แล้วก็รู้สึกเหมือนเรียกร้องความสนใจ อยากจะให้คนรักของคุณสนใจคุณมากขึ้น เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเขาเย็นชากับคุณเหลือเกิน หรือว่าตอนนี้เขากำลังมีคนอื่นหรือเปล่า คือคิดไปต่างๆนานาเลย กลัวแบบ คือกลัว กลัวว่าจะคนที่เรารักอะค่ะ เขามีใครหรือเปล่า เขาแอบไปมีตัวเลือกไปเปิดช้อยไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเขากำลังวุ่นวายกับเรื่องอะไรอยู่ มีเรื่องหึงหวงเข้ามา มีเรื่องที่ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าทำตัวเด็กๆใส่เขาในช่วงนี้ อาจจะมีการเอ่อหึงหวงหรือมีปากเสียงกันเกี่ยวกับเรื่องของการสนทนานะ ในบทสนทนาของคุณอาจจะมีงอนมีงี่เง่าใส่กันบ้างอะเนาะในแต่ละวันนะ <laughs> ในช่วงระยะนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวมิถุนเนาะ แต่โบก็มองว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะดื้อก็ได้นะ <laughs> อาจจะมีการประชดประชันกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้นะ มันก็เลยทำให้เขาเป็นเป็นโหมดอยู่ในโหมดที่ต้องสงบอะค่ะนะ ทีเนี้ยคนคนคนที่มีคู่นะคะของชาวราศี มิถุนนะ เหมือนเหมือนคุณกำลัง เอ่อ ดิวอยู่กับคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิก แล้วก็มิถุนตุลกุมเหมือนกันนะคะ มิถุนตุลกุมเหมือนกัน โบเห็น energy ของธาตุไฟด้วยนะ เมษสิงห์ธนูด้วย นะ ทีเนี้ยถามว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงอะหรอคะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วอะเหมือนคุณแบบอยากได้ความชัดเจนอะเหมือนมันมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะระแวงกันและกัน แล้วก็อยากให้มี action ใส่กันมากกว่านี้ด้วยการแบบเอาอกเอาใจพากันไปเที่ยวพากันไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เหมือนคุณต้องการแค่ให้เขาสนใจในตัวคุณเท่านั้นเอง สนใจฉันบ้างนะ ดูแลฉันหน่อย ฉันคือคนที่คุณรักอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยเหมือนอันเนี้ยคือคำถามในใจของคุณเนี่ยค่ะชาวมิถุน ทีเนี้ยถามว่าเขาจะมี action ยังไงกับคุณเขาก็จะ เข้าใจคุณนะ แต่ขออย่างเดียวคุณต้องพูดนะ คุณต้องพูดคุณอย่าเก็บความรู้สึกไว้นะ อย่าประชดประชันเขานะ เพราะตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในโหมดที่ประชดประชันเขาว่าเออเธอไม่พูดฉันก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเป็นทรงแบบนี้เลยอ่ะเออ แล้วก็ปล่อยให้อีกคนนึงคือแบบว่าอีกคนนึงก็เป็นสายนิ่งไง สายนิ่งไง สายช้า สายเอื่อย ความรู้สึกช้า เมื่อไหร่จะตื่น ตื่นได้แล้ว เธอรู้ไหมว่าฉันงอนเธออะไรอย่างเงี้ยนะ คนมีคู่นะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นพูดไปเลย บอกไปเลย เออ อยากให้เขาทำอะไร เออ วันนี้ฉันอยากไปเที่ยวนี่ ไปเที่ยวนู่น เธอ เธอพาไปไหนซิมีเวลาไหม อะไรอย่างเงี้ย เธอฉันอยากไปช้อปปิ้งตรงนั้นตรงนี้ไปด้วยกันไหม อ่านัดกันไปว่าจะไปวันไหนอะไรยังไง เธอไปบางคู่เนาะคบกันนานแล้วอยู่กันเมื่อไหร่จะจดทะเบียนล่ะเมื่อไหร่จะแต่งงานล่ะอะคุยวางแผนเลยแผนนู่นนั่นนี่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าสรุปแล้วว่าสิ่งที่ฉันกลัวว่าเธอจะมีคนอื่นหรือว่าสิ่งที่เธอกลัวว่าฉันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เคลียร์นะคะเพราะเหมือนเป็นช่วงนี้เหมือนต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของสถานะของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของความมั่นคงเรื่องความรักบางคนอาจจะมีแผนในหัวว่าจำเป็นที่จะต้องแต่งงานในช่วงนี้ไหมเราคุยกันเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกญาติผู้ใหญ่บอกครอบครัวเราเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็พูดคุยกันเยอะๆสื่อสารกันเยอะๆนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะแต่มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อครองคู่กันเนาะเหมือนจะมีอะไรเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคู่ของกันและกันเพราะฉะนั้น คุยกันนะคุยกันอย่าประชดประชันกันแค่นั้นเองนะคะทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะคะว่าไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรนะชาวราศีเมถุนทั้งทุกๆสถานะเลยนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะก็สามารถทักมาหาโบได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนะจิ้มไปดูตรงคอมเมนต์นะ จิ้มไปดูด้านล่างอ่ะเออมันจะมีรายละเอียดอยู่ว่าติดต่อช่องทางไหนอะไรยังไงหรือใครที่ต้องการบูชาน้ำหอมค่ะน้ำหอมบูชาองค์เทพน้ำหอมถวายองค์เทพบูชาเสร็จแล้วลามาใช้เองได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบจุดธูปไม่ชอบถวายกำยานหรือเหมาะกับคนที่ต้องการเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตาการเจรจาการสื่อสารนะคะอ่ะต่อไปค่ะพระพิฆเนศอยากบอกอะไรคะไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไร โอเค โอเคค่ะพ่อพ่อบอกว่า <laughs> healing เนาะ เราต้อง heal ใจตัวเองบ้างเนาะเอาตัวเองเป็นหลักเนาะเอาตัวเองออกไปในจุดที่ตัวเองชอบไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนบ้างไปรีแลกซ์บ้างไปเปิดโลกไปเจออะไรใหม่ๆบ้างเพื่อที่จะรับพลังงานที่ดีๆเพราะว่าตัวเราช่วงระยะนี้แอบหมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแล้วสิ่งที่คุณได้มีโอกาสออกไปข้างนอกอะค่ะมันทำให้คุณเห็นอะไรกว้างๆเยอะแยะไปหมดเลยแล้วทำให้คุณกลับมามี energy ในการใช้ชีวิตในการทำงานในการหาเงินในการ เติมเต็มนะคะคนที่อยู่รอบตัวเราได้มากขึ้นอย่ามัวแต่ไปฮิวคนอื่นอย่าลืมฮิวตัวเองด้วยพ่อบอกแบบนี้นะยังไงก็สาธุบุญสัมพันธ์สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะโดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนและชาวสองเมถุนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับคลิปนี้ค่ะรับชมคลิปราศีอื่นๆได้ที่ช่องเช่นเดียวกันอย่าลืมกด subscribe นะคะนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและบ๊ายบายค่ะ